สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ยังตัดไม่ขาดนะคะเนาะความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบจะจบแต่ยังไม่จบอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนแบบว่าพลังงานของเขายังคงวนเวียนถึงคุณอยู่เนาะอ่ะ เรามาดูกันนะ ว่าพลังงาน จากเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่ยังวนเวียนจบเราก็ยังไม่จบอ่ะ คือมันจบไม่จริงนึกออกไหม นะคะ ใครสนใจดูดวง ลึกซึ้งนะคะ หรือละเอียดกว่านี้ก็ติดต่อได้เลย inbox นะคะ ขออนุญาตจัดก่อนนะ เปิดอีกสักใบนะคะ ขาดหนึ่งใบ โอเค พลังงานวนเวียนที่ยังไม่จบเนี่ย จริงๆเนี่ย เขายังคิดถึงคุณอยู่เลยจริงๆด้วยนะคะ ลืมไม่ได้หัวใจขอสารภาพเลยนะ ลืมคุณไม่ได้จริงๆนะคะ เนี่ยยังรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นคู่กัน หรือว่าคุณเองยังคงอยู่ในใจเขาเสมอมานะคะ คุณไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะ แล้วเขาเองเขาจริงๆอ่ะก็ยังรู้สึก รักคุณอยู่เต็มเปี่ยม ถึงแม้ว่า จะไม่ได้แบบ ติดต่อกันแล้ว จะไม่ได้คุยกันแล้วก็ตามนะคะ เนาะแต่จริงๆอ่ะก็ยังมีความรักความรู้สึกดีมอบให้นะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ในพื้นที่เงียบๆของเขา นะคะ มีการรู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะเนาะอยากค่อยๆเริ่มต้นใหม่หรือว่าอยากจะหาโอกาสจังหวะเวลาสักครั้ง นะคะ ที่จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขายังคงมีรักมั่นคงกับคุณอยู่เนาะต่อให้คุณเองอาจจะดูเหมือนไม่ต้องการเขาแล้วหรือคุณอาจจะดูมีความสุข อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ตามนะคะ หรือเราอาจจะอยู่ห่างกันไปแล้วเนาะบางคนนี่ก็คือไม่ได้เห็นไม่ได้ติดต่อกันเลยนะคะ แบบว่าหายไปเลยจากชีวิตเนาะบางคนก็อาจจะยังมีเห็นกันอยู่บ้างในสื่อโซเชียลหรือยังไงก็ตามนะแต่ว่าก็คือเขายังคิดถึงคุณต่อให้ห่างกันแค่ไหนต่อให้ไม่เห็นกันต่อให้ไม่ได้เจอไม่ได้คุย เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ดี นะคะแล้วก็คนคนนี้อารมณ์ประมาณว่าทำยังไงก็ได้เนี่ยอยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อนะ นะคะอุ๊ย อ้าว มีไพ่ซ้อนมานะถ้างั้น เดี๋ยวเราจะอ่านนะคะ ไปด้วยกันเลยเนาะ ก็เขาอะยังอยากไปต่อ แล้วก็ยังแบบ เห็นความสำคัญของคุณอยู่เยอะเลยนะคะ คนคนนี้ หรือว่ายังคงถือความสัมพันธ์นี้ไว้อะนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยเนาะ ถ้าหากสมมติว่ามีการส่งสัญญาณอะไรสักอย่างนะ หรือมีการเริ่มต้นใหม่มองว่าเขาจะรีบพุ่งตัวมาเลยนะคะ คนคนนี้เนาะ แต่คนคนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้แบบ action หรือว่าทำอะไรมากมายนะ ก็คืออยู่ในมุมของเขาเงียบๆ เงียบๆ แต่ว่าคุณยังคงเด่นชัดในใจเขาอะนะคะ เนาะ แล้วก็คนคนนี้จริงๆแล้วเขารู้สึกว่าแอบรู้สึกผิดอะกับในใจของคุณลึกๆจากการแบบ คุยกันครั้งที่แล้วแล้วมีการจากลากัน เขารู้สึกว่าเขาเองอาจจะทำตัวไม่น่ารักนะคะ ทำตัวไม่ดีนะคะ ก็เลยแบบว่า ไม่กล้าที่จะเข้ามาหาคุณอะไรมากมายนักนะ แต่ถ้าให้มีโอกาสนะ จะรีบพุ่งเข้ามาเลย คือแบบมันต้องมีโอกาสหรือมีจังหวะ มีอะไรสักอย่างที่เปิดก่อนน่ะ เนาะ เข้ามาเองเลยก็ไม่ได้นะ คนคนนี้เหมือนจะต้องแบบ อาจจะต้องมีจังหวะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันทื่อๆไปเลยอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นคนที่มีความอีโก้อยู่บ้าง ก็เลยต้องการอะไรที่มันแบบ มันต้องมีอะไรสักอย่างให้เห็นก่อนน่ะ นะคะ ถึงจะทำเนาะ แต่คนคนนี้ต้องการคุณแหละ คนคนนี้อยากที่จะมีคุณนะคะ เอาไว้ แล้วก็เหมือนแบบเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลยอะ อารมณ์ประมาณว่าเหมือนคุณยังคงอยู่ในใจเขาตลอดเวลา ต่อให้วันเวลามันผ่านไปแค่ไหน ต่อให้มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ตาม คนคนนี้ก็แบบ ก็ยังคงแบบเก็บคุณไว้ ยังคงแบบว่ามีคุณไว้ในใจตลอดนะคะ แล้วก็นึกถึงคุณตลอด ไม่ว่าจะเจออะไรนะ เจอเรื่องอะไรที่แบบสมมตินะ เขาอาจจะจำได้เกี่ยวกับรายละเอียดของคุณน่ะ แบบเจออันนี้ เจออาหารอันนี้ที่คุณชอบกินก็นึกถึงคุณชอบร้าน เจอร้านนี้ที่คุณชอบ อย่างเงี้ยที่เคยไปกินด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย ก็จะนึกถึงคุณ หรือกิจกรรมอะไรต่างๆที่เคยทำร่วมกัน สถานที่ที่เคยไปด้วยกัน ไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็จะคิดถึงคุณ คือคนคนนี้ยังลืมคุณไม่ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดให้เพิ่มนะว่า แล้วมันจะมีโอกาสกลับมาไหมเนี่ยนะคะ มีโอกาสกลับมาไหม ว้าว Two of Cups นะ มีโอกาสกลับมาหรือเปล่านะคะ 5ใบ ความสัมพันธ์นี้มองว่ามันก็ยังห่างๆกันอยู่ มันยังไม่ชัดเจนอะ มันอาจจะมีการเคลื่อนไหวอะไรจากเขาบ้าง อย่างเช่นสมมตินะ คุณอาจจะเห็นข้อแบบ ยังไงสัญญาณอะไรจากเขาเล็กน้อยอะ เล็กน้อยแบบบางเบามากๆนะ ที่แบบเขาเองอาจจะไม่ได้ action อะไรมากมายนัก อย่างเงี้ยนะคะ แต่ มันเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า เหมือนแบบมีสัญญาณเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้ว่า เขาก็ยังแอบรู้สึกดีกับคุณ เขายังมีความนึกถึงคุณ หรือคุณนึกถึงเขา แต่มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนหรือมีการกลับเข้ามาอะไรที่มันชัดเจนอะ มันเป็นการเหมือนส่งสัญญาณให้รู้แค่นั้นอะ ว่าแบบ คิดถึงนะ แบบยังนู่นนี่นั่นกันอยู่นะ อย่างเงี้ย แล้วก็นิ่งๆกันไปนะ มองว่ามันไม่ได้มีอะไร มันอาจจะยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการกลับมานะคะ เนาะ แต่ถามว่ารักกันไหม รักกันนะเนี่ย Two of Cups นะคะ แต่ว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า มันมีการนิ่งๆกันไป อาจจะเป็นแบบพอมีสัญญาณเข้ามานะคะ สัญญาณเล็กน้อย แต่ก็อาจจะไม่ได้มี action อะไรเพิ่มเติม นะคะ หรือไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติม นะคะ คือ เรื่องราวมันก็เลยเหมือนแบบจบไปอะ ถึงมี action มีอะไรมาก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณอยากให้เรื่องราวดำเนินต่อนะ คุณอาจจะต้อง มี action อะไรบางอย่างนะคะ ไปหาเขาเนาะ เพราะว่าอารมณ์ประมาณว่าเหมือนแบบเขาไม่น่าที่จะ action อะไรอะ ดูแล้วดูจากไพ่ก็น่าจะนิ่งๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ดูแล้วเนาะ พลังงานดูแบบไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยนะคะ สำหรับเขานะอะ ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างอะในความสัมพันธ์นี้ไหนดูสิ ว้าว ไพ่บอกว่าลองปรึกษาไหมลองปรึกษาใครสักคนหรืออาจจะคุยกับเขาเนี่ยแหละ นะคะ คุยกับเขา หาเรื่องคุยอะอะไรสักเรื่องนึงอย่างเงี้ยอะก็จะทำให้ได้คุยกันนะเนี่ยแล้วก็ เรื่องราวมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ หรือทิศทางของความสัมพันธ์มันก็จะเปลี่ยนไปแบบทิศทางใหม่ๆนะคะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะไปต่อได้นะคะในความสัมพันธ์นี้เนี่ย นะคะแต่ว่าก็ให้ดูแลตัวเองด้วยอย่าทำอะไรที่ตัวเองรู้สึก ที่มันหนักจนเกินไปนะคะแล้วทำให้คุณแบบว่า เครียดนะคะ เนี่ยเห็นปะต้องมีการ active จริงๆด้วยอะคือถ้ามันไม่มีการ active อะไรเลยในความสัมพันธ์เนี้ยไปเรื่อยๆมัน ก็จะเหมือนเดิมเนี่ยแต่ถ้า active นะคะมันจะแบบเป็นความรักดูสิมันจะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งได้นะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะต้อง ดูเอานะอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะคะไพ่ไม่ได้บังคับเนาะถ้าสมมติคุณไม่เอาคุณไม่ชอบคุณไม่อยากที่จะแบบทำอะไรต่อแล้วอันนี้ก็ได้หมดเลยนะคะเป็นสิทธิ์ของเราเนาะไพ่ก็แค่แนะนำเฉยๆนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามกันไว้ด้วยนะไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า